เขาเปิดหน้าได้ ถ้าเขาทำสิ่งนี้สำเร็จ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเราจะเปิดหน้าคุณพ่อนะคะ แบบเต็มเต็มแบบไม่ได้แบบว่าหลุดเฟรมเนอะปะตั้งใจเปิดเลย
สิ่งสุดท้ายที่จะต้องทำก่อนเปิดหน้า นัทมีหมดทุกอย่างของขวัญอะของขวัญที่เขาไม่เคยมีอะก็คือความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนหนึ่งคนทำให้แบบจริงๆแขนข้างเนี้ยเก็บไว้สักคนที่คู่ควรจริงๆแบบจริงๆแต่นี่แหละ ถึงเวลาละ เอาละค่ะ
วันนี้คือยังไง เปิดตัวเปิดหน้าได้เลยไหม
ยังรอทำอีกสิ่งหนึ่งก่อนสิ่งสุดท้ายที่จะต้องทำก่อนเปิดหน้าพี่อ้อม
ทำอะไรทำไมไม่ถึงไม่เปิดหน้า
อยากเปิดรอยก่อนเปิดรอยก่อน
รอยอะไร
เฮ้ยรอยนี่ไงพี่อ้อมเนี่ยให้พี่อ้อมดู
อ๋อคือก่อนเปิดหน้าจะมาสักก่อน
ใช่สัก
สักหน้านิสาไว้ที่มือที่ตัวเหรอ
ใช่ สักรูปแฟนไง
ปรึกษามันยัง
ไม่ <laughs> โชว์ทีเดียวเลยทาดาทีเดียวเลยพี่อ้อม
แล้วถ้ามันฟ้องมึงอะ
ก็จบก็โดนฟ้อง
เขาตอนนั้นเขาให้โจทย์พี่พิงค์มาว่าอะไรบ้าง
ก็ น่าจะมีรูปหน้าพี่นัทใช่ไหมคะแล้วก็พระอาทิตย์ แล้วก็มีทานตะวันแมวสฟิงค์แล้วก็มีตุ๊กตาอะไรเงี้ยค่ะ
มันเยอะเกินไปป่ะพี่จะมายัดในแขนคนคนหนึ่งอะ
มันต้องอยู่ที่ว่าเราสักใหญ่ขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่อย่างอันเนี้ยเต็มแขนล่างมันก็ได้อยู่เหมือนเราจะต้องแบบ จับคู่อ่ะให้มันดูแบบว่าเหมือนถ้าสักเต็มแขนล่างอ่ะพี่จะแบ่งเป็นสองฝั่งก็คือมันจะมีนอกกับในใช่ไหมคะเราก็จับคู่เขามีมือด้วยก็เลยแบบดอกไม้ไว้ที่มือ ผู้หญิงอยู่ตรงนี้พระอาทิตย์อยู่ข้างบนอะไรเงี้ยค่ะแมวก็จะอยู่ข้างใน
ข้างบนคืออะไร
คือตัวแทนแฟนเป็นพระอาทิตย์ร้อนแรงมันแบบมันเซ็กซี่ไง
โอ้ย จริงปะเนี่ย
จริง <laughs> เปล่าก็นั่นแหละก็เป็นความสุขทั้งหมดณเวลานี้เลยแบบจริงๆอ่ะสุดท้ายแล้วแบบไม้สุดท้ายแล้วที่จะแบบ อยากใช้ชีวิตกับคนนี้จริงๆแบบข้างล่างเป็นลูกนัดอ่ะ
น้องกระลาด
ใช่อยู่ในตัวดอกทานตะวัน
ทำไมต้องเป็นดอกทานตะวัน
ก็แทนตัวเองว่าเป็นดอกทานตะวันก็ไม่ว่าพระอาทิตย์จะอยู่ตรงไหนก็ตามดอกทานตะวันก็จะหันไปทางนั้นเสมอนึกภาพไหม
สักน้องกระดูกเอาไว้
อันนี้คือความชอบส่วนตัวเลยคือเป็นคนชอบแมวอยู่แล้วแล้วก็เคยสักแมวที่เป็นสควิงมาก่อนจะเจอนัทด้วยซ้ำไปแล้วก็มีแบบหมอนเน่า
เอามีน้องหมอนเน่า
หมอนเน่า
เอาเวลาไปไหนนัดจะเอาใบนี้ไป
จะเอาไปตลอดแล้วก็แบบรักมากถ้าหายไปคงจะแบบ
อ๋อ
ขิดอะรวบรวมทุกอย่างอะที่เขารักทั้งหมด ทั้งความทรงจำเก่าๆหรือแบบความทรงจำใหม่ๆทั้งหมดอะ แบบเขารักอะไรเราก็แบบอยากจะรักกับเขาด้วย
แล้วเรารู้ไหมว่าเขาคือ Nisamanee สะบัดแปรง ตอนแรกเลยอะตอนแรกพี่อยากรู้
เคย รู้เคยเห็นแล้วก็อ๋อคนนี้ แล้วก็เลื่อนผ่านไปเลย
แล้วตอนที่เราดูคลิปนั้นอะ เราได้แต่งหน้าตามไหม
ไม่ได้แต่ง
อ๋อ เราคิดว่าเขาเป็นคนไง เห็นเขาจากจอโทรศัพท์
ไม่ได้ คิดว่าเป็นคนยังไงเลยไม่ได้สนใจเลยแบบก็แค่มองผ่านไปแค่นั้นเลยพี่อ้อมก็เห็นว่าอ๋อสวยดีนะแค่นั้นจบเลย
แล้ววันที่เราเจอมันอะ
คนเดียวกันหรือเปล่านะ เพราะว่าแบบไม่ได้แต่งหน้านึกว่าแบบคือใจอะหวังว่าแบบจะต้องมาแบบเวอร์ใส่วิกมาลอนมา
นึกว่าจะใส่วิกสีแดงแต่งใส่หางเงือกมา
อะไรแบบนั้น เราชอบแบบนั้นไงเราคิดว่าแบบหุ้ยมันจะมาแบบใส่ชุดราตรีมาเลยว่าแบบสไตล์อะ
เพราะว่าเราเห็นเขาจากสื่อแบบนั้น
<laughs> แบบนั้น
ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนปกติได้ถูกปะ
ปกติได้
เออ
ไม่แต่งอะไรเลยใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อ แบบสายเดี่ยวอะใส่รองเท้าแตะ
ก็ดูเป็นคนธรรมดา
คนปกติเลย
จากวันนั้นอะคิดว่าจะได้คบกันมาถึงวันนี้ปะ
คิดว่ามีความรู้สึก ว่าเราคิดถึงเขาตลอดเลยอะไรแบบนั้นแบบ
วะ
ผ่านไปปุ๊บก็ยังคิดถึงอยู่แล้วเราแบบมีความสุขที่ได้เจอเขา ไม่ว่าเราจะว่างหรือไม่ว่างเราก็ทำตัวว่างตลอดเวลาเพื่อจะแบบไปเจอเขาให้ได้อะไรแบบนี้พอมาเจอนัทแล้วก็แบบทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยทุกอย่างมันมองเป็นเรื่องง่ายไปหมดแล้วก็แบบตื่นมาก็มีความสุขแล้วพี่อ้อมแบบตื่นมาเห็นหน้าก็มีความสุขแล้วได้อาบน้ำด้วยกันก็คือความสุขที่สุดละแบบไม่ต้องการอะไรเลยแบบต้องการแค่แบบตื่นมาแล้วก็กลับบ้านได้กอดกัน คือความสุขพิเศษที่สุดตลอดที่ผ่านมาเลยนะทั้งวันเลยแบบ ก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขได้เยอะขนาดนี้จริงๆนะ
พี่ขออนุญาตนะคือมันยากปะจากผู้หญิงเป็นสาวประเภทสองคำถามเนี่ยพี่ตอบบ่อยบ่อยมากๆพี่อยากรู้ในมุมมองของสกาย
สำหรับผมเหรอผมว่าแบบทุกคนเป็นมนุษย์เราทุกคนไม่มีเพศ เราสามารถความรักมันไม่จำกัดความรักมันไม่มีสูตรตายตัว
ก็คือว่าชอบคนนี้แหละ
ใช้ inner อย่างเดียว
อืม
ใช้ความรู้สึกเราชอบเราก็บอกว่าชอบเราไม่ชอบเราก็บอกไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย
แล้วสกายไม่มีโซเชียลเลยใช่ปะ
เคยมีแต่ว่าพอเล่นไปเล่นมามันแบบมันเหมือนมันกินสมองจริงๆนะเห็นอะไรก็ไม่รู้
อีนัทก็ไม่เหลือแล้วสมองอะถ้าเล่นแล้วกินสมองตอนเนี้ย
จริง
ในฐานะเพื่อนอะเขาคือเจ้าแม่คอนเทนต์ขยับตัวทุกอย่างเขาต้องถ่ายหมดอึดอัดไหมตอนแรกอะงงปะ
ก็เตรียมใจไว้แล้วก็ไม่งง
เรารู้อยู่แล้วเหรอ
รู้อยู่แล้วเพราะว่าแบบมันคืออาชีพเขาไงพี่อ้อมเราก็ไม่อยากแบบทำลายความฝันเขาหรือแบบทำลายสิ่งที่เขาเป็นอยู่ อยากให้เขาเป็นแบบนี้แหละแบบเป็นแบบที่เขาอยากเป็น
สกายคิดว่าชีวิตสกายจะเปลี่ยนไหมถ้าสมมติถ้านัดมันเปิดตัวแล้วแบบความวุ่นวายมันจะเกิดขึ้นไหมมันแบบสกายเตรียมรับมือกับตรงนี้ยังไงบ้าง
จริงๆอะทุกวันนี้ก็เปลี่ยนนะ บางทีไปนั่งกินกาแฟอยู่คนแอบถ่ายโดยที่แบบไม่ได้ซีเรียสเลยแบบใครจะคิดยังไงก็คิดแต่ตัวเราเรารู้ดีว่าเราทำอะไรอยู่พี่อ้อมแบบ เรามีความสุขตรงเนี้ย เรามีความสุขกับเขาเราไม่เห็นจะต้องไปแคร์คนอื่นเลย
มาบอกตรงนี้หน่อยเขาบอกว่าเราเป็นคุณแม่ จริงๆเราเป็นคุณแม่เราเป็นสาว เราเป็นกระเทยไหม
คล้ายๆ ตั้งแต่เจอนัทเป็นคนโรแมนติกขึ้นแบบเพราะว่าเรารู้สึกว่าผู้ชายส่วนมากไม่ค่อยหวานกับแฟนมากเราเลยแบบอยากจะเป็นส่วนน้อยไง ที่แบบทำให้เขารู้สึกว่าเขาพิเศษที่สุดตลอดชีวิตที่เขาเจอมาเราต้องดีที่สุดเราไม่รู้เราคิดแค่นั้นเลย
อ่ะมีคนดูคลิปนี้แล้วบอกว่า โอ้ยจะอ้วกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ ทำได้แป๊บเดียวเราจะบอกว่าไง
ก็ทำมาเป็นปีแล้วนะก็ไม่รู้สึกว่า มันเหนื่อยหรือมันอะไรเลยมันมีความสุขอะอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขอะเราจะทำได้เรื่อยๆพี่อ้อม มันจะไม่เบื่อ
แล้วถ้าเลิกกันนะ
ไม่คิดจะเลิกแล้วเราแบบนี้ดีกว่าพี่อ้อมคือถ้าเรากลัวว่าจะเลิกหรือไม่เลิกก็ไม่ต้องทำอะไรพอดีหรือเปล่าไหมเรารักวันนี้เราก็สักวันนี้แหละการกระทำของวันเนี่ยมันจะส่งผลถึงวันพรุ่งนี้เสมอพี่อ้อม วันนี้ถ้าเราบอกรักกันบ่อยๆพรุ่งนี้ก็จะดีขึ้นอีกวันก็จะดีขึ้นมันเหมือนการแบบออมเงิน เราออมไปเรื่อยๆความรักก็เหมือนกันถ้าเราไม่เติมเลยสุดท้ายแล้วมันจะหายไปพี่อ้อม
แล้วแขนเรามันไม่เป็นกระดาษมันหน้ามันจะเบี้ยวปะ หน้าอีนัทอะ
ไม่เบี้ยวเพราะว่าเราคิดมาแล้ว
เอาเวลาเรายืดเราหดใช่ไหม
ใช่เราคิดมาแล้วว่ามันต้องอยู่นี่
ทำไมไม่สักปากตรงข้อพับอะมันจะได้พูดได้ <laughs> เออ
<laughs>
มันจะได้เอาราคานะดานะดาของมันไปน่ะ
เดี๋ยวมันจะตลกเกินไง คือครั้งแรกอะกะว่าจะเก็บไว้สักคนที่คู่ควรแต่นี่แหละ ถึงเวลาละ
ขอดูหน้ามึงหน่อย หน้าเป็นแบบนี้ ไม่แล้วเราจะต้องแบบใช้ชีวิตเปลี่ยนไปเลยนะเว้ยหมายถึงว่ามึงก็ต้องแบบพี่สกายแฟนพี่นัทปะคะ
ก็ไม่ได้แบบซีเรียสก็ดีแล้วที่คนแบบมาชอบแฟนเราเยอะอะไรแบบเนี้ย มันก็น่ารักดี
แล้วเราเขาพูดว่าอย่างเงี้ยไม่หล่อเลยไม่เหมาะกับพี่นัทเลย
ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ก็ตามนั้นแหละ
เอางี้ผมเราเนี่ยเขาบอกว่าเราเป็นทหารหนีมาคบกระเทยจริงไหมเพราะว่าผมเรามันดูเหมือนแบบราชการที่เขามีข่าวว่าเราหนีทหารมาจริงหรือเปล่า
ฮะ จริง
เหี้ย เอาดีๆทำไมผมเราสั้นขนาดนี้
ไม่จริง ก็แฟนเราชอบคนผมสั้นไงสบาย
ไม่สกายคืนนี้สาชอบอะไรสกายก็ทำหมด
ทำหมด
หนวดเนี้ยหนวด
หนวดก็ไว้ให้เขาไง
เขาชอบไหม
ชอบ
ข้างรักเนาะไอ้พวกวัยรุ่นน่ะ
จริงทั้งรัก
จะแต่งงานไหม
แต่ง35
ตอนนี้เท่าไหร่กันละ
32ย่าง33
สกายอ่ะ
เท่ากัน
หน้ามึงแก่เหมือนกันนะ อันนี้คำถามสำคัญเลย ทำไมไม่สักหน้าแม่มึง
จริงๆแม่ก็รักพ่อก็รักแหละแต่มันรักคนละรูปแบบกันแม่เราก็ดูแลพ่อแม่ปกติสุดท้ายแล้วอ่ะ พ่อแม่อยู่อีกเส้นทางหนึ่งแต่เราก็ต้องมีครอบครัวไงเราก็อยากให้แฟนเราเห็นว่าแบบศิลปะแล้วอย่างหนึ่งมันได้โอกาสด้วยมันได้โอกาสดีที่แบบช่วงเวลาในวันเกิดได้ของขวัญนัทมีหมดทุกอย่างของขวัญอะ แค่มองว่าของขวัญที่เขาไม่เคยมีอะก็คือความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนหนึ่งคนทำให้แบบจริง
มึงเคยทะเลาะกันบ้างปะ
ๆไม่เคยเลยคือส่วนมากมันไม่เชิงทะเลาะพี่ว่ามันคือการปรับความเข้าใจแล้วก็ไปต่อยังไม่เคยคิดว่าแบบตัวเองจะต้องแบบมางอยหรือมาทะเลาะอะไรแบบเนี้ยแค่บอกว่าเราไม่ชอบตรงนี้นะแบบปรับเปลี่ยนได้ไหมถ้าได้ก็ไปต่อประมาณเนี้ย
แล้วครอบครัวเรารู้ไหมว่าเราคบกระเทย
รู้
ครอบครัวเราว่าไงเราคบกระเทยอะ
เอาจริงไหมครอบครัวผมคือแบบเปิดโอเพนมากก็ไม่ได้แบบซีเรียสว่าจะคบกับเธอหรือคบอะไรก็แล้วแต่ มันได้หมดอ่ะ
แล้วเขารู้ไหมว่าเราก็คบทอมอีกคนหนึ่งชื่ออ้อมในเวลาเดียวกันเขารู้ไหม
ยังไม่ได้บอกเดี๋ยวจะไปบอก
พอสักเสร็จแล้วเป็นแบบที่คิดไหมครับพี่
ก็เป็นแบบที่คิดนะสวยแบบที่คิดอย่างที่เราต้องการเลยชอบมากครับ จริงๆเหรอพร้อมที่จะเปิดหน้าไหมเหรอผมมองว่าก็เราไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาแล้วอะแล้วงานเขาเป็นแบบนี้จะเปิดหรือไม่เปิดไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยเพราะว่าถ้าเปิดแล้วทำให้แบบนัดได้มีงานมากขึ้นแล้วเขามีความสุขเรายินดีอยู่แล้วเราไม่ได้อึดอัดอะไรเลยครับอยากให้แบบทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับว่าแบบ นัดจะชอบไหม
Worst case จริงๆ ถ้าเขาไม่ชอบ
ทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่นั่นแหละเราชอบแบบเห็นหน้าเขาทุกวันเราตื่นมาแล้วก็มีความสุขแล้วอ่ะก็แค่นั้นเลยเราไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะ
ก็หวังว่าพี่นัทจะชอบงานชิ้นนี้นะคะ เพราะว่าก็ตั้งใจทำมากๆ แล้วก็พี่กายก็ชอบมากๆค่ะ หวังว่ามันจะสร้างโมเมนต์ดีๆอะไรให้คนทั้งคู่ประมาณนี้ค่ะ
เราอยู่ในบ้านแล้วนะ
ชี้อยู่บ้านปะหรอ
ไม่แน่ใจ
เงียบๆคำถามแรกคิดว่ามันจะรู้ป่ะว่าสักมา
ปกตินัทเป็นคนไม่ค่อยสังเกตอะไรอยู่แล้วนะอาจจะไม่เห็นเลยก็ได้นะเอาจริง
แล้วหายไปเป็นวันนี้บอกเขาว่าไปไหน
บอกเขาว่าไปนวด
นวดอะไร
<laughs> นวดตัวดิพี่อ้อม ที่รักจ๋า เข้าไปแล้วนะ
เข้ามาสิ
เอ๊ะ
เราระวังเหยียบดู
ดู
แบร่
เราจะทำอะไรเดี๋ยว
<laughs> มาด้วย เหงา
ก็ชวนพี่อ้อมมา
เธออัดคลิปอะไรคะ แปลก
นี่
ๆอ๋อ
ลายอะไรเอ่ย
เดี๋ยว นะหนู
ใช่แล้วจ้ะ
อ๋อ
ชอบไหมจ๊ะ
สักหนูเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ
กระดูกอ๋อมีแพดดี้ด้วย
ใช่แล้วพอดีจ้ะ
ที่รัก
ชอบไหมครับ
ชอบมากชอบมากแบบพูดไม่ออกอ่ะที่รักรู้ใช่ไหมมันสักมันออกไม่ได้
ไม่ได้เลยจ้ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะเจ็บไหม
เจ็บจ้ะ
มันใหญ่มากเลยอะที่รัก
ใช่ทั้งแขนชัดเจน
หนูพูดไม่ออกอะ
ยินดี
ลองว่าจะปะ
ไม่แล้วนิสาก็จะสักหน้าสกายไว้ที่หลังด้วยนะอันนี้มันบอกยัง
พูดไม่ออก
สลับกัน
ไม่ หนูพูดไม่ออกเพราะว่าคือการสักมันเป็นเรื่องใหญ่มาก อันนี้ใครออกแบบให้คะ
เขาออกแบบเองจ้ะ
ไอ้ดีๆ
จริงเขาออกแบบแต่ว่าแบบช่างก็วางให้แบบ
คือพระอาทิตย์ดอกทานตะวันเนี้ยหนูเข้าใจแต่ทำไมต้องมีแบบกระดูกแพดดี้
คำตอบทุกอย่างนะจ๊ะมันอยู่ในคลิปที่เขาทำไว้จ้ะ
เดี๋ยวนะ ที่เราทำคลิป
ใช่จ้ะ
อะไร
ทำคลิปไงคลิปรอยสักไงออนช่องหนูไว้เพราะเขาไม่มีอะไรเลย
<laughs>
ก็จ้างพี่อ้อมไปทำ
ที่รักค่าตัวพี่อ้อมแพงมาก
ไม่รู้
ป่าถ้าจะจ้างคนอื่น
กูก็ได้
ที่รักทำเป็นคลิปเลยเหรอ
ใช่จ้ะ
มึงทำเหมือนพวกกูไม่อยู่อ่ะเห็นอะไรจะอ้วกมันอะไรไม่รู้
พี่อ้อมฟังนะคะมีผู้ชายสักหน้าหนูให้อันนี้คือ
นะกูพูดได้ปะ
พูดได้จนตาย
ไม่กูขอพูดบ้างได้ไหม
ทำไม
กูสักรูปมึงมา7 ปี
ไหนรูปหนู พี่อ้อม
แต่มึงไม่เคยมองกูเลยมามองไอ้หัวเกรียนนี่
ออกไปออกไปขอหวานก่อนแป๊บนึงคือมันเป็นของขวัญที่แบบมีคุณค่าทางใจกับหนูมากซึ่งเงินเท่าไหร่มันก็ซื้อไม่ได้แบบหนูไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะนอกจากแบบ ขอบคุณนะคะที่แบบเข้ามาในชีวิต
ครับเหมือนกันครับ
ขอบคุณมาก จังหวะหัวคิ้วนี่คือคิ้วนิสามากตาเป็นประกายเหรอใช่ไหม
ใช่ตาเป็นการ
ไอ
ใช่
ใช่ไหม
ที่รักชอบดูมันเหมือน
มันคือการ์ตูนเรื่องนี้ขอเกิดเป็นลูกโอชิอ่ะพี่อ้อมเคยดูปะคือมันเป็นอนิเมะหนูชอบดูการ์ตูนแล้วก็ดูด้วยกันแล้วคือเขาก็แบบว่านางเอกมันหนูเลย คืออวยหนูทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วนึกออกปะ
อืม
นางเอกมันหนูเลยทั้งสวยทั้งเก่งแล้วแบบนางเอกตามันจะเป็นแบบประกายตลอดเพราะว่ามันเป็นคนที่แบบเกิดมาเพื่อเป็นดาว แล้วคุณพ่อก็จะบอกว่าเหมือนหนูเหมือนหนู
ก็เลยเอามาใส่ในตานี้
มีไฝด้วยนะคิดวันเนี่ย เป๊ะมากชีวิตนี้ก็ผ่านอะไรมาเยอะเจอผู้ชายมันก็ไม่น้อยซึ่งอยากจะบอก ทุกคนที่ดูอยู่นะคะว่าแบบอย่าใจร้ายกับความรักครั้งนี้ของนัทเลยอันนี้นะพูดจริงๆแบบปกตินะจะไม่พูดถึงเรื่อง negative เลยนะ แต่แบบเรื่องของความรักอ่ะมันเป็นเรื่องของคนสองคนเพราะบางคอมเมนต์มันแรงมากมันแรงกับแบบความรักของนัทมากแบบอยู่ๆก็เข้ามาตัดสินเข้ามาอะไรซึ่งอยากจะขอย้ำว่าความรักครั้งนี้นัทมีความสุขแบบมากๆเป็นเวอร์ชันที่เราอาจจะแบบโตขึ้นด้วยแล้วเราก็คุยกันแบบลึกมากอ่ะ
ใช่ทุกเรื่อง
มันลึกมากจนคนภายนอกอาจจะงงๆว่าแบบเฮ้ยทำไมต้อง in love กันขนาดนั้นหรือใดยังไงซึ่งพอเราเจอความรักที่มันพอดีน่าจะไม่บอกว่าความรักครั้งนี้คือความรักที่ดีที่สุด แต่เป็นความรักที่พอดีเนาะแบบ
ใช่จ้ะพอดีถูกที่ถูกเวลา
มันถูกที่ถูกเวลามันก็เลยแบบน่าอินกับความรักครั้งนี้มากแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบไม่ต้องอินไปกับนัทก็ได้นะแต่ไม่ต้องตัดสินแทนเพราะสุดท้ายแล้วเรื่องความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนถ้านัทกับคุณพ่อมีความสุขอ่ะมันก็จบทุกวันนี้เราสองคนจะคุยกันตลอดว่าแบบทำวันนี้เท่านี้เรื่องของอนาคตเป็นเรื่องพรุ่งนี้ถ้าวันนี้นะหวานได้นะจะหวานถ้าวันนี้นะจะมีความสุขมากๆพอนะมีความสุขมากนะก็จะมีไปเลยถ้านะอยาก in love นะก็ถ้าอยากจะจุ๊บนะก็จุ๊บถ้ามันไม่ถึงขั้นแบบอนาจารหรือทำอะไรผิดกฎหมายนะยืนยันคำเดิมว่านะก็จะทำ เนาะ
เหมือนกันจ้ะ
แล้วก็ขอบคุณที่รักมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
นี่แต่หนูมีอะไรจะพูดอย่างหนึ่ง หนูสักกลับให้ที่รักไม่ได้นะ หนูบอกเลย
อ๋อแล้วเขาบอกว่า เขาเปิดหน้าได้ถ้าเขาทำสิ่งนี้สำเร็จ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเราจะเปิดหน้าคุณพ่อนะคะแบบเต็มๆแบบไม่ได้แบบว่าหลุดเฟรมเนอะปะตั้งใจเปิดเลยแต่ถ้าเกิดอยากดู vlog ที่แบบเราคู่กันแบบเห็นหน้าชัดๆเลยน่ะรอคลิปถัดไปเพราะว่ามีสปอนลงเรียบร้อยแล้วก็ฝากคนกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ยินดีกับความรักครั้งนี้ของนัทกับพี่สกายด้วยนะคะตาดา
สวัสดีครับสกายครับ
<laughs>